ไปเห็นอยู่ร้อยเอ็ดคันหนึ่งนะ
เยี่ยมผม
เห็นอยู่กรุงเทพไปดูมอเตอร์โชว์มาก็ชอบเลย เพราะว่าไปแถวมาบุญคลอง ไปแล้วไม่ได้จังว่า ไปหาไม่เจอเขาไม่ให้เบอร์โทรเขาไม่ให้ร้านมาพี่ไปหาเอาเอง ผมเอามาตอนนั้นแหละแปดพันเลยเขาบอก แต่ เอาไปหาไหนก็วะ เลยเมื่อวานก็นั่งทำงานอยู่ก็กดเลย ที อาร์ ซี ที อาร์ ดี แต่งโตโยต้าเนี่ย ขึ้นมาเลยเว้ยดูจากเน็ต
กลางวันมันจะดูข่มไปกันหมดเพราะว่าไอ้ตัวสีแดงอ่ะมันจะรวมแสงจะดูกลืนกันแต่ถ้ากลางคืนอ่ะมันจะไม่เห็นข้างในมันจะเป็นแสงเป็นเส้นเลย
ใช่ อ่า
แค่ไฟหรี่ก็แทงตาเขาจะพอกับไฟเบรกอยู่แล้วพี่ไหน้
โอ ไฟหรี่เนาะ
เรียกกูก็ไม่พูด โอ้เครื่องนะ ดีมากเครื่อง มาเก็บของเครื่องไป